จ้า ดีอาหารยายยอ อาหารเที่ยงยายยอเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ส้มตำนี่แต่ว่าพิเศษ คือมีกระถิน มีกระถินใส่ มีข้าวสวยจ้า มีผัก นี่ แล้วก็มีน้ำเตรียมพร้อม มื้อนี้พิเศษคือ มีเม็ดกระถินค่ะ มาโรยค่ะ นี่ มันก็จะน่ากินเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้า มากินกับยายยอเด้อ มากินนำยายยอเด้อจ้า นี่ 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 ใส่กระถินไปหมดเลย ส้มตำ ส้มตำฝีมือยายยอค่ะ ใส่หมดเลยพี่น้อง เก็บมาจากกันไปส่งหลานมาแล้วได้ เห็นกระถินแล้วก็เลยแวะเก็บ พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเด้อจ้า มา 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 แซ่บ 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 นี่ค่ะ อาหารเที่ยงยายยอเด้อจ้าเด้อ มา มา